คุณจิ๊บถ้าจำไม่ผิดว่าเคยมีปัญหาแบบเป็นผื่นภูมิแพ้แบบซักผ้าไม่ได้สามีต้องเลี้ยงลูกแทนย้อนเล่าให้เราฟังอีกนิดน,นึงว่าอาการที่เป็นตอนนั้นเป็นอะไรแล้วรุนแรงแค่ไหนครับเออตอนนั้นมันจะเริ่มจากการเป็นตุ่มน้ําใสๆค่ะที่ใต้ผิวหนังบริเวณเอ,อนิ้วมือก่อนอาา่าฮะแล้วหลังจากนั้นกออ็ผิวหนังจะเริ่มหนาขึ้นครับ แล้วก็ตุ่มน้ำนั้นก็จะแตกเป็นหนองอแล้วก็จะลามมาที่เท้าอาการเดียวกันเลยง่ามนิ้วแล้วก็เริ่มมาที่นิ้วค่ะที่ปลายนิ้วด้วยใช่ค่ะแล้วก็จะมาที่เท้าใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะประทุทั้งตัวเลยเป็นผื่นเป็นผื่นเป็นปื้นใหญ่ๆเป็นเป็นเหมือนแบบภูมิแพ้ค่ะเป็นผื่นเป็นผื่นขึ้นเลยใช่ค่ะคันไหมฮะคันมากค่ะคันจริงจริงอ่า แสบไหมเวลาโดนน er, ้าโดนอะไรเจ็บค่ะเจ็บเราจะไม่อยากเดินเลยอ๋อฝ่าเท้าก็ขึ้นเหรอใช่ค่ะพอเดินแล้วม um um ันจะเจ็บมากเราก็จะต้องหาถุงเท้าใส่แล้วก um> uh ็ใส่ถุงมือด้วยเพราะว่าตอนนั้นมีลูกก็กลัวว่าแบบไม่รู้ว่าใช่ค่ะซึ่งถ้าทีมงานมีภาพเนี่ยเธอมีภาพเมื่อสมัยก่อนที่ที่เป็นอย่างรุนแรงนะเท่าที่ผมจินตนาการในจินตภาพเนี่ยยังจําได้เลยนะฮะรุนแรงมากๆใช่ค่ะตอนนั้นคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นอะไร ตอนนั้นคุณไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับผิวหนังครับหมอก็ค่อนข้างจะงงว่าว่าเป็นเพราะอะไรอก็มีการเจาะเลือดทุกอาทิตย์ครับแล้วก็ส่งผลตรวจเลือดอก็ไม่ไม,ไม่ไม่พบว่าเจออะไรอะค่ะซึ่งคุณหมอก็ก็กรุณาจ่ายสเตรอยมาให้คือไม่ได้ระบุว่าเป็นโรค<ช>อะไระแต่จ่ายสเตรอยซึ่งคุณหมอก็บอกใช่ไหมคะว่าเป็นสเตรอยใช่ค่ะ,ะมาลองกินดูก่อน ทั้งกินและทานหรือเปล่าฮะใช่ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างครับน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นนะคะจาก55เป็น6555เป็น65แล้วก็ทำท่าว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้ฤทธิ์ของยาใช่ไหมคะอาจารย์ครับค่ะก็เป็นฤทธิ์ของเซโรยนะคะเพราะเซยรยนี่ทำให้ไขมันพอกลำตัวและทำให้เกิดการบวมน้ำเพราะฉะนั้นก็น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆบวม ใช่ค่ะแผลที่เป็นก็กไม่หาย,หายใช่ไม่ดีขึ้นแล้วใครบอกยังไงฮะว่าบิมมันจะช่วยได้เคยอ่านวารสารทางการแพทย์ค่ะว่าตัวมังคุดมีฤทธิ์ในการช่วยแผลที่มีอาการอักเสบแล้วก็เลยลองเข้าไปในอินเทอร์เน็ตก็เลยเจอตัวบิมค่ะนั่นบบเป็นความรู้แบบภูมิปัญญาโบร,ราณเลยนะใช่ค่ะเพราะว่าเคยอ่านมา แล้วเชื่อเหรอฮะว่าของแบบนี้จะใช้กับตัวเราได้เราไปหาหมอแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันสมัยใหม่แล้วเนี่ยยังไม่ดีขึ้นเลยนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วคะ่ะมันเ,เป็นมาสองปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมาเลยสองปีกับความทรมานแบบนี้โอ้โหมันนานมากอือฮะแล้วก็เลยลองเข้ามาที่นี่แล้วก็ลองปรึกษาดูครับตอนตอนแรกที่มาเนี่ยเอาเอาแผลเอาลักษณะของผิวให้อาจารย์ดูไหมฮะ ใช่ค่ะแล้วอาจารย์บอกว่าเป็นอะไรฮะออ,อาจารย์แนะนําตัวน้ำมังคุดค่ะอืแล้วก็เป็นบิมสีเขียวออาจารย์พิเชษหรือว่าอาจารย์อภัยเป็นคนเห็นท่านแรกครับจากอาการของคุณจิครับออตอนนั้นคือมีความเข้าใจว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้นะครับซึ่งเกิดขึ้นจากทีเอสสองมีสูงรเราก็มีความตั้งใจว่าจะให้เพิ่มทีเอหนึ่งเพื่อจะไปลดทีเอส สองนะครับไอตัวแคปซูลสีเขียวมันทําหน้าที่ตรงนั้นได้ส่วนน้ามังคุดแน่นอนชัดเจนนะครับ,รบว่ามันลดทั้ง th 1, 1> 2> th 2 th 2> 17, 1 7แล้วก็เพิ่ม T-regulator นะครับนอกจากนี้แล้วก็ยังไปเพิ่ม th 9ซึ่งเป็นไม่เลือดขาวที่จะสร้างไม่เลือดขาวเพชฒาาให้มีความสามารถมากขึ้นนะครับผมเชื่อว่ากรณีของคุณชิปเนี่ยตัวที่ทำให้อาการดีขึ้นมากม เกิดขึ้นจากการใช้น้ํามังคุดนะครับซึ่งไปลดอาการภูมิแพ้ไม่ว่าภูมิแพ้จากทีเอสหนึ่งมากไปทีเอสสองมากไปหรือทีเอสสิบเจ็ดมากไปนะครับอไอ้ตรงนั้นคือตัวตัวหลักนะครับ,รบส่วนแคปซูลสีเขียวก็อาจจะไปช่วยทําใหเออ้เสริมกับแคปกับน้ามังคุดนะครับตัวหลักที่ทําให้ดีขึ้นคงไม่ใช่แคปซูลสีเขียวตอนนั้นนะครับเป็นน้ามังคุดถ้าหากว่าณวันนี้ผมจะแนะนําใหม่ครับ ผมก็จะบอกว่าใช้น้ำมังคุดควบกับแคปซูลสีชมพูนะฮะ mm hmm. แล้วก็ใช้ใช้ไม่ต้องใช้เยอะด้วย mm hmm. ใช้แค่สองเม็ดแล้วก็น้ำมังคุดมันละซองแล้วคุณจิ๊บก็ไม่ต้องใช้เวลาเป็นเดือนหัว uh huh. จะหายถ้าผมจำจำไม่ผิดนะฮะค,คือผม mm hmm. ผมมาวิเคราะหา์อะไรกรณีคุณจิ๊บบอกว่าใช้เวลาเดือนกว่าเดือนกว่าจะดีขึ้น oh. แต่ถ้าหากว่าเราใช้สูตรเป็นสีชมพูแล้วน้ำมังคุด mm hmm. ผมว่าสองอาทิตย์เนะี่ย ก็น่าจะโอเคเลยครับจริงไหมฮะตอนนั้นใช้เวลาเป็นเดือนค่ะเป็นเดือนก็ยังดีกว่าสองปีที่ผ่านมาใช่ค่ะเพราะว่ามันยังมีหวังว่ามันจะดีขึ้น,นแสดง,งว่าวันแรกๆช่วงแรกๆที่เริ่มทานดื่มน้ำมังคุดตอนเช้าใช่ค่ะแล้วแล้วแคปซูนทานตอนไหนฮะเช้ากลางวันและเย็นค่ะอ๋อพอดื่มน้ําทานอาหารดื่มน้ําเสร็จปุ๊บก,ก็ตามด้วยแคปซูนใช่ค่ะแล้วก็ทานอาหารตามปกติเช้ากลางวันแล้วก็เย็นใช่ค่ะ วันสักวันที่เท่าไหร่ถึงรู้สึกได้เลยว่ามันมีปฏิกิริยาหรือมีผลเพราะว่าผมเชื่อว่าคนไทยอยากรู้อย่างเงี้ยป,ปุ๊บปับ๊บมันต้องเห็นผลทันทีอะไรเงี้ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะเออถูกต้องไม่ใช่ปุ๊บทันทีเห็นผลเพราะว่าผล <c oughs> ิตภัณฑ์เราไม่ใช่ยานะฮะมันไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ทันทีใช่สัปดาห์ประทุหมดเลยทั้งตัวค่ะอุ้ยแบบเหมือนจะแตกเลยอ่ะแบบผิวใต้ผิวหนังนี่คือแบบน้ำน้ำน้ำเหลืองอะค่ะออกมาอะไรเงี้ยค่ะ เริ่มเริ่มสงสัยไหม <t une> ว่าอาจารย์เอาอะไรให้ฉันกินเริ่มสงสัยค่ะแต่ว่าก็ทดลองกินเหมือนเดิมต่อไปก็ย <g struct uring> ังฝืนกินเหมือนเดิมใช่ค <c oughs> ่ะอาจารย์คือต้องต้องต้องขออภัยคุณชิปอย่างรุนแรงเพราะฉะน,น,นั้น <c oughs> ตอนนั้นเป็นผู้มีความรู้น้อย <c oughs> <c oughs> ไม่รู้ว่าไอ้สีเขียวมันจะทําให้ปะทุข,ขนาดนั้น <c oughs> นะครับตอนนั้นเราก็คิดว่ามันจะลดอาการอักเสบได้ลดอาการของทีเสองที่มากเกินไปได้แต่ตอนหลังเราถึงมาพบว่ามันเพิ่มทีเสสิบเจ็ดนะ ในแคปซูลสีเขียวเนี่ยแล้วก็เพิ่ม t ีเอสหนึ่งแต่ในกรณีนี้ถ้ามันเพิ่มตรงนั้นก็หมายความว่ามันเพิ่มความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่อาจจะมีอยู่ในร่างกายถ้าเกิดมีการติดเชื้อมีการแพ้อะไรอยู่ในตัวด้วยซึ่งเกิดจากติดเชื้อนะฮะตัวนี้มันก็จะช่วยจัดการ,รแต่ตัวที่จะทําให้อาการภูมิแพ้นั้นลดลงก็อย่างกรียนยืนยันยว่าคือน้ํามังคุดแล้วก็จะลดลงชัดเจน,น,นลดลงชัดเจนไม่ว่าแพ้อะไรก็ตาม นะโรคแพ้ภูมิตัวเองทุกชนิดน้ำม,มังคุดจะช่วยจัดการได้นะครับน้ำม,มังคุดของเราถ้าหากว่าทานวันละหนึ่งซองเป็นเวลา15วันนะฮะเราก็จะพบว่าจะมีภาวะ t ีเมากกว่า t ีเแต่จะเห็นว่า t ีเมันไม่ได้เพิ่มนะฮะทีมันลดครับ,รบนะฮะแต่มันลดน้อยกว่า t ีเออเพราะฉะนั้น t ีเอเด่นกว่า t ีเ ภาวะอย่างนี้ก็ช่วยลดอาการแพ้ภูมิตัวเองได้นอกจากนี้ก็จะไปลด ok 17, อินเทอร์ลูคิน17นะซึ่งจะเป็นตัวที่ทําให้เกิดอาการอักเสบ,เ,สบนะเพราะฉะนั้นอาการอักเสบที่มีอยู่ก็ลดลงแต่ในช่วงวันสองวันแรกเนี่ยก็อาการเกิดขึ้นเนื่องจากว่าไอทีหมันอาจจะลดไม่ชัดเจนเท่าไหร่แล้วไปกินแคปซูลซึ่งเป็นตัวที่ทําตรงกันข้าม,มทําตรงกันข้าม นะฮะมันก็เลยไม่ฉมังเท่าที่ควรนะฮะทุกวันนี้ไม่มีอาการที่จะมารบกวนแบบบ่อยๆใช่ค่ะนานๆานทีนานๆานทีค่ะแล้วก็หายได้เองแล้วก็หายได้เองด้วยด้ะนะครับด้วยแคปซูลค่ะสีเขียว,ส,ยวสีเขียวค่ะวันละสีเขียววันละ2เม็ดวันละ2เม็ดนะครับซึ่งก็ทําให้สุขภาพแข็งแรงด้วยใช่ค่ะนะครับตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่ลวฮะ ตอนนี้คนโตสิบขวบค่ะคนเล็กหกขวบโอ้หกขวบแล้วนะครับเห็นบอกว่าอะไรทําให้ผิวหน้าสวยใสขึ้นด้วยเหรอฮะเออตอนนี้มาทดลองผลิตภัณฑ์ของของเอเชียไลฟ์ค่ะเป็นตัวครีมเซรั่มอะคะ่ะอืเพื่อ <c oughs> เพื่อจะพิสูจน์ว่าอะไรฮ <c oughs> ะเพื่อคือใบหน้ามันจะมีริ้วรอยขึ้นตามแบบพวกตรงหางตาอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะตีนกานะฮะนั่นแหละค่ะ แหม,ม่ผมไม่ไม,ไม่ไม่ใช่คําไม่สูภาพนะฮะตีนกาแหละฮะใช่ค่ะแล้วก็เลยลองทดลองใช้ดูปรากฏว่าหน้าก็ยกกระชับขึ้นแล้วก็หน้าใสากะอะไรพวกนี้ค่ะก็บางลงจางลงด้วยใช่ค่ะโอคือมาคร,ครบสูตรเลยนะฮะใช่ค่ะกะฝากชีวิตว้กัออาจารย์พิเชษเลยป่ะฮะทุกอย่างแล้วค่ะต้องบอกว่าอาจารย์ต้องต้องช่วยดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะ <laughs> จากกรณีนี้เนี่ยฮะก็ถือว่าได้ครบองค์ประกอบ ช่ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความสนใจจากจุดเริ่มต้นเรื่องของมังคุดนะใช่ค่ะจากกูมิปัญญาของไทยเรานี่แหละนะครับจนทุกวันนี้ไม่ว่าจะร่างกายเอ่ยผิวพรรณเอ่ยส่งผลดีหมดเลยนะครับอาล่ะครับขอแสดงความยินด,ดีด้วยครับคุณจิบครับ